Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ EP 7 นะครับ เรามาออกแบบโลโก้วงกลมกันนะครับ วันนี้ ก็รูปแบบตามนี้เลยนะครับ เรามาดูวิธีการว่ามีวิธีการที่ทำยังไงนะครับ พี่จะเริ่มต้นจากเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ เข้ามาที่ Rectangle Tool แล้วก็มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ พี่จะสร้างวงกลมที่ 200 พิกเซลนะครับ ป้อนค่าไป ความสูงความกว้าง 200 ความสูง 200 พิกเซล กดโอเค ตรงนี้เลือก พื้นสีเป็น none นะครับ แล้วก็เลือก stroke เป็นสีดำไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard หลังจากนั้นเราก็ยังคงอยู่ที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ นำเครื่องมือ Ellipse Tool มาวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ ให้มีคำว่า Center หลังจากนั้นก็ Alternate ค้างไว้แล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้างวงกลมที่ 600 พิกเซลนะครับป้อนค่าไปเลยครับ 600 คูณ 600 พิกเซลแบบนี้แล้วก็คลิกโอเค จากนั้นก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard แบบนี้นะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ไอ้ตรงนี้ยังไม่อยู่กึ่งกลาง เราก็ต้องลองคลิกดูนะครับ ถ้าว่ามันยังไม่บางครั้งเลือกวัตถุอย่างหนึ่งเลือกวัตถุชิ้นหนึ่งแล้วมันยังไม่ขยับ ก็ลองเช็คดูนะครับ เพราะว่าถ้าเรามันไม่อยู่กึ่งกลางจริงๆ มันก็ อาจจะเกิดปัญหาในการออกแบบได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้สำหรับตรงนี้นะครับ เราต้องมาที่คำว่า Windows นะครับ มาที่คำว่า View นะครับ ให้ติ๊กเลือกคำว่า Snap to Point นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ ที่คำว่า Center Alternate ค้างไว้คลิก1ครั้งนะครับ เลือกสร้างวงกลมที่ 400 พิกเซลนะครับ อันนี้ก็ 400 พิกเซล ป้อนค่าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใช้ลูกศร Selection Tool เนี่ยนะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็ดึงลาก ให้เส้น ของวงกลมที่ 400 พิกเซลเนี่ยครับไปทับเส้นข้างบนด้านบนนี้ ก็คือด้านบนก็ทับเส้นวงกลมวงใหญ่ ด้านล่างก็ทับวงกลมวงเล็บเอาไว้วงเล็กเอาไว้นะครับ ตรงนี้คลิกให้อยู่ตรงกลางนะครับ เลือกตรงนี้แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ selection tool นะครับ เลือกวงกลมนี้ไว้ แล้วก็กด Shift กับ Alternate ค้างไว้นะครับ มือขวาก็กดเมาส์ซ้าย ดึงลากวัตถุชิ้นนี้มาให้เส้นทับกันแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ปล่อยมือนะครับ เป็นการ Copy วงกลมมาอีกหนึ่งวงนะครับ หลังจากนั้นเรา เลือกวงกลมวงล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้ เลือกวงกลมข้างบนด้วยนะครับ จากนั้นก็กด Ctrl C เป็นการ Copy นะครับ แล้วก็กด Ctrl F นะครับ ก็คือให้มันเพจ ตอนนี้วงกลม2วงนี้ถูก Copy แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดชิปค้างไว้นะครับนำลูกศร Selection Tool เนี่ยนะครับ มาวางไว้แบบนี้ จากนั้นก็กดชิปค้างไว้ เลือก ดึง นี่นะครับ หมุนให้วงกลมอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ เมื่อปล่อยหลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็ใช้ selection tool นะครับ select ทั้งหมดแบบนี้ครับ จากนั้นก็มาใช้ shape builder นะครับ เลือก shape builder มานะครับ มาเลือกวางตรงนี้นะครับ มาเลือกเริ่มต้นจากตรงนี้ กดเมาส์นะครับ แช่ไว้แล้วก็ดึงลากนะครับ ดึงลากมาแบบนี้นะครับ ดึงลากแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ดึงลากไปครับ จนมาถึงจุดจบตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มต้นใหม่ครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้แล้วก็ดึงลากไปแบบนี้ ลากมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ดึงลากไปเรื่อยๆครับ ถือเป็นอันจบแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ขยายนะครับ นำ Zoom to นะครับ มาขยายดูนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีเส้นที่เหลือๆอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ คลิกแล้วก็ delete ทิ้งไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใส่สีกันนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเส้นเป็นนอนนะครับ ส่วนสีพี่ก็จะเลือกสีเป็นสีนี้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ พี่จะเลือกเส้น เป็นนอน แล้วก็เลือกสีพื้นเป็นสี gradient สีนี้ อันนี้นะครับดูว่าสีมันแยกไม่ออกสีมันกลืนกันนะครับ เราก็มาที่คำว่า gradient นะครับ จากนั้นเราก็จับนะครับ จับหมุน จะกดชิปก็ได้นะครับ ถ้ากดชิปมันจะตรงแบบนี้เนี่ยครับ จับหมุน หรือว่าเราจะไล่สี ใหม่ จะไล่แบบ เลือกไล่แบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัด ให้มันเหมาะสมนะครับ จะมาที่คำว่า Windows นะครับ มาเลือกคำว่า Gradient นะครับ จากนั้นพี่จะลองปรับตรงนี้นะครับ สัก ต้องเลือกวัตถุก่อนนะครับ แล้วพี่ก็จะลองปรับ เป็นสัก 90ไม่โอเค พี่ขอไล่ดีกว่าครับเอาแบบนี้นะครับ จะเลือกสักประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นข้างในเนี่ยนะครับ ด้านในนี้ เราจะเห็นว่ามันยังมีเส้นสีดำนะครับ เราก็มาเลือกนะครับ ใช้ selection tool นะครับ เลือกแบบนี้ครับ เลือกติ๊กตรงวงกลมข้างในสีดำนะครับ แล้วก็ มาที่คำว่า select เนี่ยนะครับ แล้วเลือกคำว่า same นะครับ same แล้วนะครับ ก็มาที่คำว่า fill and stroke นะครับ คือวิธีการนี้จะเลือก เส้นมันเป็นสีดำถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเส้นทั้งพื้นถ้ามันเป็นสีดำ มันจะถูกเลือกทั้งหมด คือพี่ต้องการที่จะ delete เส้นพวกนี้ทิ้งไปนะครับ เราก็ใช้ในการที่เราจะไปคลิกแต่ละจุดเนี่ย มัน จะใช้เวลานาน แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะหาได้ทั้งหมดนะครับ หรือมันหาได้แต่มันอาจจะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นให้เรามาที่คำว่า เลือกเส้นใดเส้นหนึ่งเอาไว้นะครับ ที่มันเป็นสีดำนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า select นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า same แล้วก็มาเลือกคำว่า fill and stroke นะครับ แบบนี้ มันก็จะเลือกให้เราทั้งหมด จากนั้นเราก็ delete ทิ้งไปเลยครับ เห็นไหมครับว่า เส้นหายไปหมดแล้วนะครับ เส้นที่เป็นสีดำแต่เราต้องมั่นใจนะครับว่า ใน ตัว สีของเราในตัววัตถุที่เราต้องการเนี่ยไม่มีสีดำอยู่นะครับ ถ้ามันมีมันก็จะถูกลบไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ Vector Logo Illustrator เทคนิคออกแบบโลโก้ง่ายๆ EP 7 นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นการสนับสนุนyura55ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ